จบไปแล้วค่ะพี่แอนใส่แว่นเลยค่ะพี่แว่พี่แอนใส่แว่นค่ะ
นักเรียน ก็พยายามอยู่ นักเรียนจะกลัวไหมเนี่ย
<laughs>
จะกลัวไหม นักเรียนคะการบ้านถึงไหนแล้วคะ
อ๋อก็โอเคนะจ๊ะ
ค่ะ
อ่า อ่า
โอเคนะจ๊ะเป็นอบังไปแล้วค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรา เราไปดูรูปรูปแรกก่อนเลยที่ที่ทางอ่าที่ส่งมาให้ว่า
before เหรอ ค่ะ
before
ลักษณะของตึกอันเนี้ยที่เราจะ renovate เนี่ยมันเป็นยังไง
แถวไหนคะเนี่ย
อ๋อแถวเพชรเกษมครับซอยสี่สิบแปด
อุ้ยขาหมูบางว่าอร่อยค่ะ
อือหือเห็นไหมสภาพเป็นงั้นน่าจะ renovate ได้ไหม น่าจะ
ก็
สภาพควรควรจะ
ก็ ก็น่าจะเป็นงานยากนิดนึงเนาะ
อ่านะก็ดูก็ตึกค่อนข้างจะ เก่านิดหนึ่งไม่
ค่ะดู
ค่ะ
ไม่นิดอ่ะก็
กี่ปีแล้ว
หลายปีแล้วใช่ไหมพี่เต้
น่าจะตึกนี้น่าจะมียี่สิบแล้วคนไม่ได้เข้าที่ไม่ได้พักอาศัยอยู่ประมาณ
อ๋อ
สักน่าจะมีสักหกเจ็ดปีนะดูจากสภาพอาคาร
อุ้ยนานนะอย่างนี้ก็ทำให้แบบอาคาร
คือเขาอยากจะเปลี่ยนมาเป็นอาคารพาณิชย์เหรอหรือว่าไง
ไม่เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงเพื่อจะทำเรือนหอนี
อ๋อ
อ๋อจ่ริงเหรอไอ้อย่างนี้สภาพโครงสร้างในพี่เต้ต้องไปเช็คไปดู
เออ อ่าเดี๋ยวต้องไป recheck ดูว่ามันเป็นยัง
โจทย์นี้น่า
อายุทุกอย่าง
ไงอ่ะเนี่ยเดี๋ยวพอเข้าไปข้าง
สนใจ
โอ้โหพี่เต้
ในเสร็จปุ๊บ
โจทย์นี้น่าสนใจ
พี่เห็นแล้วพี่พี่ก็เฮ้ยพี่จะมึนดีเปล่าแล้วหรือกะจะเดินกลับแล้วเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่กลัวมีอะไรอยู่ข้างใน
<laughs> แล้วเป็นไงคะ
เออนั่นแหละก็ปุ๊บ
อ๋อนี่คือแบบคือเขาก็ทิ้งร้างไว้อย่างนี้เลยเหรอคะ
อ่าฮะก็ก็ทิ้งไว้ก็คือสภาพขั้นตอนแรกที่เปิดเข้าไปดูพี่ก็ดูปุ๊บ
ค่ะ
เออก็งงนะ
ก็อาจจะต้องเอาของออกก่อน
ว่า เอ่ออาจต้องเอาของออกก่อนเพื่อเราจะได้รู้ว่าสเปซที่แท้จริงเป็นยังไง
ถึงจะเห็นภาพชัดเจนใช่ไหม
ของในนี้คือเดี๋ยวก็ต้องเอาออกให้หมดเลยใช่ไหมพี่จะเหลือแต่โครง
อะนะครับ เอาออกให้หมดเลยครับเพื่อเพื่อจะได้รู้ว่าพื้นที่จริงๆแล้วเดี๋ยวเราต้อง recheck เรื่องของคานเรื่องอะไรต่างๆอะนะ
อื ม
ว่ามันจะ
ค่ะ
ว่าจะเป็นลักษณะยังไงนะครับ
คงทนไหม ค่ะ
อ่านี่
นี่
ข้างนอก
คือ
ภายนอก
ความกว้าง
รูปด้านหน้า
ด้านหน้ากว้างประมาณเท่าไหร่คะ
ด้านกว้างก็ห้าเมตรนะครับนะความยาวก็อยู่ที่ประมาณสิบสี่เมตร
ห้าเมตร
ค่ะ
สิบสี่เมตร
นะ ค่อนข้างด้านหน้านี่กว้างกว้างก็เห็นไหมมันจะมีพื้นที่จริงๆแล้วมันจะมีช่อง มีสาม
เล็ก
เออ
สามเมตรห้าสิบแล้วก็มาอีกนิดหนึ่งเป็นติ่งมาอีกเมตรห้าสิบ
คืออะไรคะตรงนั้น
ๆอืม
คือ พูดง่ายๆมันเป็นตึกที่ค่อนข้างจะแบบว่าอยู่มุมสุดอะมันจะได้พื้นที่เยอะ
อ๋อ
อ่า
อ่า
คือถ้าเกิดเป็นบ้านหลังอื่นเนี่ยก็จะเป็น
อ่าตอน
จะได้แค่นั้น
สามสามเมตรห้าแต่หลังนี้เนี่ยได้สามจุดห้าคูณกับอีกเมตรห้า
สามเมตรห้าสิบเท่านั้น อ่าฮะ
แต่ได้แค่ชั้นแรก
ด้านข้าง
อ่าฮะ
ชั้นล่างเนาะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ค่ะอ่ะแล้วพี่เต้ทำอะไรกับเขาบ้างคะ
เดี๋ยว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 เราลองมาดูแปลนคร่าวๆนะครับ
ค่ะ
ในแปลนของตัว อาคารตัวนี้นะครับอาคารพาณิชย์ตัวนี้
ค่ะ
หรือว่าตึกแถวอะไรประมาณนี้
อืม
นะครับไหนซูมลงมาเลยครับ นะฮะก็เนี่ยเมื่อกี้ลักษณะไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีพื้นที่อยู่เมตรเมตรห้าสิบ
ค่ะ
อือฮึ
นะครับ
เขียนได้ไหมพี่เต้
<laughs> แล้วตรงนี้ก็มีพื้นที่อยู่สาม
ค่ะ
สามเมตร
เมตรสามเมตรสามเมตรห้าสิบนะครับ
สามจุดห้า ค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้ตอนที่เราไปเห็นนะพอเราเดินเข้ามาเห็นไหมครับที่จะมีของเต็มไปหมดเลย
อืม
นะฮะมีของเต็มไปหมดแล้วตรงนี้ก็จะมี partition นิดนึงกั้นรู้สึกว่าจะมีศาลเจ้าอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ติด
พื้น
ตีจูเอียะเหรอ
อ่า จีจุอ่าใช่ครับ
ใช่ไหมเรียกใช่หรือเปล่า
แล้วก็มีห้องน้ำส่วนนี้แต่บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่เป็นลักษณะคือบ้านเก่าอ่ะ เลยมี เรื่องของบันไดอยู่ตรงกลางบ้านเลยอ่าอยู่กลางบ้านซึ่งบ้านรุ่นเก่านี่เป็นอย่างนี้เกือบทั้งนั้นเลยนะ
บันได กลางบ้าน ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่สังเกตมานะครับนี่คือลักษณะของแปลนเก่าของเขา
เอาแล้วรุ่นใหม่จะอยู่ตรงไหนคะ
ส่วนมากรุ่นใหม่จะอยู่ทางด้านมุมต่างๆอ่าเพื่อ
เพื่อเพิ่มความกว้าง
อ๋อตรงนี้ก็ยังมีที่พื้นที่อยู่
เพิ่ม อ่าพื้นที่ของเขาคือเต็มพื้นที่ตรงด้านนี้ทั้งหมดนะครับ
อ๋อ อ๋อชั้นหนึ่งคือเต็ม
อ่าชั้นหนึ่งทั้งหมด
ค่ะ
นะครับก็ได้ได้โจทย์มาว่าคือ ในพื้นที่ชั้นหนึ่งเนี่ยก็อยากจะได้มีส่วนที่เป็นห้องเก็บของ
ค่ะ
ด้วยแล้วก็เป็นส่วนของรับประทานอาหารแล้วก็มีครัวเล็กๆนิดหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีส่วนของห้องน้ำจากจากการดูแล้วแล้วก็มึนงงไปนิดนึง
อื ม
ค่ะ
มันก็จะออกมานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าออกมาแล้วเป็นยังไง
แผ่นไหน ค่ะ
ยังคิดไม่ออกเลยจะทำยังไงอ่ะ
เดี๋ยวฝากนิดนึงกัน นะครับจากนะปุ๊บ ปิ้ง
ก็เกิดไอเดียขึ้นมากริ้ง
ก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับจาก
ค่ะ
อืม
ของเก่าที่นี่ทางเข้านี่ทางเข้าเหมือนกัน
ค่ะ
อ้าวเราย้ายบันไดได้ด้วยเหรอคะ
เออกำลังจะถามเลยพอดี
เนี่ยครับเราไปดูโครงสร้างมาพอผมปรากฏว่าปุ๊บพอเห็นโครงสร้างแล้วสามารถย้ายได้
นี
อ๋อ
เพราะว่าตอนแรกก็
่
ตายละ
ไม่ย้ายดีกว่าตอนหลังเฮ้ย คุ้มค่าการลงทุนมากกว่านะ
อืม
ค่ะ
เราก็ผมปรากฏจากบันไดที่อยู่บริเวณเนี้ย
อืม
เราย้ายไปมุมเลย
ค่ะ
นะครับอันนี้ทำได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะเช็คแล้ว
อืม
จากอ่าจากที่จอดรถตรงเนี้ยเผอิญ
อย่างดี
เผอิญที่คนไอเนี่ยสามเมตรกว่าเนี่ยมันจอดรถได้อยู่แล้วแต่เผอิญเขาเขาขับมินิก็เลยไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องของการจอดรถนะครับ
อืม
ผลปรากฏแล้วมันก็มีจะมีพื้นที่ส่วนว่างตรงเนี้ย
ค่ะ
ค่ะเอาตรงนี้ไม่ได้ใช้เหรอ
นะครับ ไม่ได้ใช้คือเข้ามาคือว่ามันเป็นพื้นที่เปล่าคือถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้จัดการในในเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยส่วนนี้จะไม่ได้ใช้ก็เลยก็ทำเป็นส่วนของเก็บ
ค่ะ
เก็บของ
ของ
ค่ะ
เก็บของแต่คือไอ้ส่วนเก็บของตัวเนี้ยเดี๋ยวจะมีคือเราอาจจะดีไซน์เก๋ๆไม่ใช่อยู่เป็นกล่องๆไป
ค่ะ
อืม
และไอ้ส่วนด้านหน้าไอ้ตรงที่อยู่ทางด้านไอ้ที่เราเห็นอยู่นะครับไอ้ตรง
ค่ะ
ทางเข้า
ด้านข้างที่เป็นติ่งออกมามันมีทางเข้าสองทางเราไม่เอาแล้วเราปิดเอาให้
ค่ะ
ปิดเลย
เหลือทางเดียวมันจะได้เกี่ยวเรื่องฮวงจุ้ยด้วยหลายประตูไม่ดี
ค่ะ
ค่ะ
และด้านหน้าเราอาจจะได้ไปนิดนึงแล้วเราก็ปลูกต้นไม้
นี
สร้างสว่นของมันนิดหน่อยอ่
เป็นสวนซะเลย
อ๋อ
า
นะคะ
ค่ะ
พอเดินออกจากรถพอกลับมาบ้านพอมาถึงบ้านปุ๊บเดินออกจากรถอ่ะเดินตึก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 
ค่ะ
ตรงนี้มี partition กั้นนิดนึงเพื่อจะบังสายตาของส่วนที่เป็นรับประทานอาหารและครัว
ค่ะ อ๋อ อาหาร
ค่ะ
ค่ะ
นะครับการสร้างฟังก์ชันเนี่ยเราเราพยายามจินตนาการไว้ก่อนว่า ว่ามันจะเราจะควรจะจัดวางยังไงนะฮะพอจัดวางปุ๊บตรง partition ตัวนี้เราก็สามารถจะสามารถวางทีวีได้ อาจจะกินข้าวไปดูทีวีได้นิดหน่อยนะครับเพิ่มพื้นที่ในการดูทีวี
อื ม โอ้คิด
ค่ะ
นะฮะ
ได้อ่ะ <laughs> โอ้
โอ้คิดหลายอย่างคิดละเอียดมากนะ ค่ะ
นะครับ อ่าต่อเลยนะครับ
ค่ะ
พอพอพอเราเนี่ยอยากได้คืออยากได้แบบ ที่กินข้าวเล็กๆเราก็เออสีที่ได้แต่บางถ้าก็เสริมก็ได้
อืม
นะครับแต่ไอเสาไอเสาต้นเนี้ย
อืม
เราแก้ปัญหาเดี๋ยวเราจะมีการตกแต่งอยู่แล้ว คือทำให้เสาตัวนี้มันหายไปโดยการที่เราตกแต่งเป็นฉากเป็น
อ๋อ
partition อะไรก็แล้วแต่นะครับ
อ๋อนึกว่าจะทุบออกตกใจหมดเลย
ทุบทุบไม่ได้ <laughs> ทุบแล้วพังนะครับ
ทุบไม่ได้เป็นโครงสร้างใช่ไหมค่ะ
นะครับพอมาถึงส่วนนี้แล้วก็โจทย์มาปุ๊บอยากจะได้เป็นแผ่นที่อยากเป็นรับประทานเป็นครัวเล็กๆ
ครัว
ครัวค่ะ
นะครับแล้วก็เออจัดพื้นที่ให้เห็นไหมเราจะใช้พื้นที่แนว
ค่ะ
คือจะไม่มีอะไรมากั้นขวางเลยให้มันโฟลว์ให้ตลอดนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มาส่วนของตัวส่วนครัวเนี่ยก็โอเคแล้วในเรื่องของในเรื่องของระบายอากาศเดี๋ยวเราค่อยค่อยเดินท่อเดินออกด้านนอกได้เพราะว่าพื้นที่ส่วนนี้มันมีพื้นที่ว่างอยู่นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็มาส่วนของห้องน้ำเล็กๆนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
โอเค
นี่ถามพี่เต้มแล้วตรงนี้คือเดี๋ยวทำเป็นอะไรดีตรงนี้จริงๆแล้ว
ห้อง
ไอไอตรงนี้มันก็ circulation อยู่แล้วเดินแต่เนี้ยเห็นไหมมีนิดนึงที่ทำเหมือนประตูหลอกทางเข้าบันไดคือมันเกี่ยวกับเรื่องว่า บันไดเขาไม่อยากให้เห็นพื้นที่ตรงส่วนด้านนี้เพราะว่ามันเป็นหลักเขาไปดูฮวงจุ้ยมาด้วยว่าเออเราก็ทำเป็นฝา
อ๋อ ค่ะ
ประตู
ประตูเล็กๆอาจจะมีประตูหน้าบานเก๋ๆอะไรเข้าไป
อื
ค่ะ
เออ
ม
เพื่อแก้ปัญหาในจุดนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันก็
ตรงนั้นก็วางเป็นโซฟาอย่างนี้ได้ใช่ไหม
ก็ ได้อันนี้ก็อาจจะเป็นมุมเล็กๆแต่เขานักสะสมอยู่แล้วอะพวกพวกผนังพวกพื้นที่พวกนี้
อ่า
ด้านผนังแนวตั้งเนี่ยมันสามารถดีไซน์อะไรได้ตลอดอยู่แล้วถ้าเขายังมีแบบว่าของที่อาจจะเป็นของโชว์ของอะไรต่างๆ
ค่ะ
อ
นะครับ
ค่ะ
ื
นะครับแต่ส่วนที่ของไม่ได้โชว์ของไม่ได้ใช้ก็เก็บไว้ส่วนในส่วนนี้ได้
ม
ค่ะ
นะฮะ
นี่
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ที่ตอบโจทย์ทางทางทางเจ้าของได้
ค่ะ ได้ดีนะค่ะ
นะครับ
เลิศมากชั้นหนึ่งผ่านไป
อ่าชั้นหนึ่งถัดไป
มีกี่ชั้นคะเนี่ย
มีมีสามชั้น
ค่ะ
อันนี้ก็ดูคร่าวๆว่าเผื่อเผื่อเป็นไอเดียว่า
ค่ะ ค่ะ
กำลังมีตึกแถวที่อยากจะทำการตกแต่งอยู่หรือว่าอะไรอยู่นะครับแต่ในเรื่องของ
ค่ะ เอาสไตล์นี้มาใช้ได้
เรื่องของการย้ายบันไดเรื่องของอะไรอยู่ๆอย่าไปย้ายเอง
ค่ะ
มาปรึกษาวิศวกรนะครับ
ค่ะ
ต้องปรึกษาโครงสร้างนิดนึง
นะ ทางซ้ายนิดนึงอยู่จุดปุ๊บ
อืมเพราะบางที่ก็ย้ายไม่ได้เลยใช่ไหมพี่
ใช่เพราะว่าอันนี้สาเหตุที่จะต้องย้ายด้วยเหตุผลคือว่า
ค่ะ
มันผุพังแล้วแล้วก็คือลักษณะว่ามันเข้าออกไม่ไม่ได้แล้วก็คือแทนที่เราจะ
อ๋อ
จะจะจะซ่อมแซมหรืออะไรเราสู้ว่าเราลงทุนจากเอาส่วนนี้ไปลงทุนปุ๊บเพื่อเราจะได้พื้นที่ทั้งหมดในการ
ดีกว่า
ในการใช้ดี
เนาะ
ใช้ระยะยาวด้วยค่ะ
กว่าเออ ใช้ระยะยาวนะครับ
อืม
มาดูชั้นสอง
มาดูชั้น
ชั้นสองแล
ทันทันทัน
สองกันทันทัน้ทัน
ว
เนี่ยไหนพี่เต้ทำไมมุกเยอะคะ
เดี๋ยวก่อน อ๋อนี่
อ่านี่